สวัสดีค่ะ พบกันใน channel สวีชูการนะคะ วันนี้ต่ายก็มีวิธีการทำกระทงกลีบกระพุ้งนะคะ ก็เป็นกระทงที่ต้องฝึกพับกลีบนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่ยาก ถ้าเกิดว่าพับเป็นแล้วก็ง่ายมากสำหรับใบตองนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมใบตองขนาดกว้าง5เซนติเมตรแล้วก็ยาว15เซนติเมตรเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ไปทำกันเลยค่ะ เอาด้านแข็งนะคะ ไว้ทางด้านขวา พับลงมาค่ะ เป็นแบบทะแยงแบบนี้เนาะ ตรงนี้เหลือมุมไว้นิดนึงนะคะ หาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับลงมา ได้สามเหลี่ยมแบบนี้ ใช้นิ้วชี้ค่ะ กดปลายลงไป ลงไปแบบนี้ ลูดนิ้วมานิดนึง ตรงมุมตรงนี้นะคะ ตรงที่ชิดๆ ตรงนี้เราจะหักมุมเข้ามา ฟึบ ค่อยๆหักเข้ามาค่ะ ปึ๊บ ได้แบบนี้ ได้กระทงกลีบกระพุ้งค่ะ เดี๋ยวจะพับให้ดูอีกอันนึงนะคะ ด้านแข็งนะคะ ไว้ทางด้านขวา ปึ๊บ พับไปอย่างนี้นะ เหลือมุมไว้นิดนึง พับลงมาค่ะ ตั้งฉาก เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ ใช้นิ้วชี้กดปลายลงไปค่ะ แล้วก็ลูดมือมานะคะ สันตรงนี้กับนิ้วโป้งนะคะ ช่วยประคอง แล้วก็ จดมุมเนี่ยให้อยู่ตรงชิดขอบนะคะ ก็ดันมาพับมาเลย ได้อย่างนี้นะคะ เราก็พับใบตองนะคะ เอาไว้ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดสีเข้มก่อนนะคะ ก็เราจะติดให้บานออกไปเนาะ มันจะมีตรงขอบๆตรงนี้นะคะ เราก็ยึดเป็นหลักเอาไว้แล้วกันนะ เอามาติดค่ะ ชั้นที่2นะคะ จะติดล้นเข้ามานิดนึง ติดแบบสับหว่าง แต่จะเอาสีที่อ่อนลงนะคะ นิดนึง ไม่ต้องต่างมากก็ได้ค่ะ ต่างแล้วมันก็โดดเกิน